อ่ะครับเริ่มแล้วครับ
ครับก็จะ ยกล้อให้ดูก่อน สักนิดนึง
สาธิตสาธิต
ส่วน เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงเดี๋ยว เอาไม้ใส่กับหมวกกันน็อกก่อนโอเค
โอเค
เดี๋ยวมายกล้อให้ดูกัน
ครับผม
นี่แค่เกียร์เดียวนะครับ หนึ่งเกียร์เท่านั้นเพราะว่า
ไม่เอาเกียร์สองครับ
พอพื้นฐานได้แค่เกียร์เดียวเท่านั้นเพราะว่า เคยลองยกเกียร์สองแล้วคว่ำ
คว่ำ <laughs> เกียร์สองคว่ำ
นะครับ
มาเลยมาเลยพี่ไม้ โอ้ไม่ไกลอ่ะไม่ไกล เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โห ได้ได้ได้ เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม โอ้ไกลอ่ะไกล อีกช็อตหนึ่งช็อตหนึ่ง พอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมืดก่อนโอ้ถ่ายรูปไม่ได้พอดี นี่ MX ยกล้อได้ภาพไหมต้องสวยแน่นอน ติดไว้นะ
อ่า